เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยหนึ่งประเด็นที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของสื่อหลายสำนักในช่วงเช้าวันนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับทางแอนโทนีปีกจอมหมุนของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ณปัจจุบันเขาก็ถูกยืมตัวไปอยู่กับทางเรอัลเบติสและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกลาลิก้าของประเทศสเปนอยู่ณเวลานี้ ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับสมัยที่เขาลงเล่นให้กับยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ที่เรียกได้ว่าทำผลงานไม่เอาเอาเสียเหลือเกิน แต่ล่าสุดมันก็คือตัวของนักเตะเองที่มีการออกมาเปิดเผยว่าอันที่จริงแล้วเขาเคยเกือบจะมีโอกาสย้ายมาลงเอยกับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของทางโมฮัมเหม็ดซาล่าห์ในอดีตที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำไปย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ท้ายที่สุดดีลนี้ก็มีอันต้องล่มไปเพราะตัวของทางซาล่าห์มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไปเสียก่อนทำให้เขาจึงชวดการย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลและต้องหันไปซบอกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนด้วยสนนราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว แปดสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นั่นเอง ใช่เลยมันเป็นความจริงที่ผมเกือบจะเซ็นสัญญากับทางลิเวอร์พูลอยู่รอมร่อแล้วนะและมันก็ไม่มีใครที่จะรู้ได้หรอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหากผมมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นแอนโทนีกล่าว แต่เมื่อการย้ายทีมประสบความล้มเหลวไปมันทำให้ท้ายที่สุดผมจึงต้องเลือกไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนและผมก็มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากที่นั่นด้วยนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับผมนะ ทั้งนี้ทางแอนโทนีก็ยังได้ใช้โอกาสนี้ในการออกมากล่าวยกย่องทางโมฮัมเหม็ดซาล่าห์เป็นการพิเศษอีกด้วย ซาล่าห์ถือเป็นนักเตะที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงและเขาก็กำลังมีช่วงเวลาที่สุดยอดมากๆกับทางลิเวอร์พูลเขารักษาระดับการเล่นแบบนี้มาได้ยาวนานหลายปีแอนโทนีกล่าว เขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะใจเย็นเลยนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนนี้เขาถือเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกได้แล้วหรือยังแต่แน่นอนว่าต่อให้เขาไม่ใช่เบอร์หนึ่งเขาก็จะอยู่ท่ามกลางนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก ผมมีความมั่นใจอย่างแรงกล้าเลยว่านี่แหละจะเป็นตัวเต็งสำหรับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่คำยืนยันของทางแอนโทนีดังกล่าวเท่านั้นแม้แต่ทางจูเนียร์ปราโดโซเอเย่นส่วนตัวของเขาก็มายืนยันไปในทิศทางเดียวกันว่าตัวของทางแอนโทนีนั้นเกือบจะมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลแล้วจริงๆใช่เลยเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงนะเปโดโซกล่าวสิ่งต่างๆไม่ได้เดินหน้าต่อไปเป็นเพราะว่าตัวของทางซาร่านั้นมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลออกไปในช่วงเวลานั้นมันจึงทำให้การย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์ของทางแอนโทนีนั้นเป็นไปไม่ได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปที่รอเราอยู่กันบ้าง ว่าทีมของเราจะต้องยกพลบุกไปเยือนทาง เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงที่สนามปาร์คเดอะแปรงของพวกเขาสำหรับการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกในช่วงกลางสัปดาห์หน้าหลังจากเกมช่วงสุดสัปดาห์นี้เราจะได้พักกันแบบเต็มๆเพราะไม่มีการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพจากการที่เรากระเด็นตกรอบไปก่อนแล้วด้วยน้ำมือของทางพรีมัสเอาไกในการแข่งขันรอบก่อน อย่างไรก็ตามทางหลุยส์เอลิเก้นายใหญ่เลือดสเปนิชของทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็มีการออกมากล่าวพูดถึงทางลิเวอร์พูลของเราและยกย่องเลยว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของทวีปยุโรปณเวลานี้เลยก็ว่าได้ประกอบกับการที่พวกเขาเองก็มียอดกุนซืออย่างทางอาร์เนอร์สล็อตคอยกุมบังเหียนและสั่งการอยู่ด้วย ใช่เลยหากคุณพิจารณามองดูทางลิเวอร์พูลตามทฤษฎีแล้วในตอนนี้มันยังเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านอยู่เลยนะหลังจากตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็เพิ่งจะเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์เมื่อไม่นานมานี้เอลิเก้กล่าว แต่คุณก็จะเห็นได้เลยว่านี่แหละคือผู้จัดการทีมระดับท็อปอย่างแท้จริงเลยนะและมันก็ทำให้พวกเขายังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของทวีปยุโรปด้วย ผลการแข่งขันของพวกเขาตลอดช่วงการแข่งขันในฤดูกาลนี้มันได้พิสูจน์ให้เห็นในตัวของมันเองอยู่แล้วนะพวกเขายังคงเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นจ่าฝูงในรอบลีกของการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย ผมเชื่อมั่นว่าการที่เรายังได้อยู่ในการแข่งขันมันจะทำให้เราสามารถสร้างความยากลำบากให้กับพวกเขาได้ในการจะต้องมาเผชิญหน้ากันท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของเราก็คือการต่อสู้ไปจนกระทั่งถึงตอนท้ายที่สุด เราเองก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นะเรากำลังมีนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงหลายต่อหลายคนและมีนักเตะอายุน้อยๆก้าวขึ้นมาสู่ทีมของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเดินหน้าไต่อันดับได้ต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกที่เราก็ต้องการจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วย เราเริ่มเห็นสิ่งต่างๆมากมายที่เป็นผลดีภายในทีมของเราสถิติต่างๆของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันเกมลีกมันก็ชี้ไปในแนวทางที่ถูกต้องนะ เราอาจจะประสบกับความยากลำบากบ้างในช่วงแรกแต่ในตอนนี้เราก้าวข้ามมันมาได้หมดแล้ว มันไม่มี limit อะไรสำหรับทีมของเราเลยนะก็อย่างที่ผู้คนมีการพูดกันว่าทุกๆเกมที่เราลงเล่นในตอนนี้มันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเต็มไปด้วยพลังงานและเราก็หวังว่าเราจะเดินหน้าทำมันได้แบบนั้นต่อไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากที่สุดในโลกฟุตบอลณเวลานี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาล่าห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปแล้วมากถึง ห้าสิบสอง ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ สามสิบเก้า นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป สามสิบ ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ นั่นจึงทำให้คนหนึ่งที่เคยคลางแคลงสงสัยในตัวของทางซาล่าอย่างทางรอยคีนอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ในตอนนี้เจ้าตัวเองก็กลับมายอมรับแล้วว่าเขาเคยมองทางซาล่าผิดไปและในตอนนี้เจ้าตัวเองก็ต้องยอมรับเลยว่านี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง ผมเองรู้ดีว่าทางโมฮัมเหม็ดซาล่าได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากบรรดากูรูทั้งหลายนะแต่ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมามันก็ยังคงมีความข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆในตัวเขาขึ้นมาอยู่เสมอจริงไหมล่ะคีนกล่าว เราเคยเห็นเขามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเล็กน้อยกับตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปป์เมื่อปีที่แล้วหากพวกคุณจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันได้ในตอนที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปแล้วผมก็ไม่เคยยืนอยู่ข้างทางซาร่าเลยนะ แต่หลังจากผ่านการแข่งขันในปีนี้ผมเองยกย่องเขาเป็นอย่างมากแน่นอนว่าเป็นใครก็จะต้องทำแบบนั้นด้วยเหมือนกันผมคิดว่านี่คือนักเตะที่สุดยอดมากๆและในการแข่งขันปีนี้ผมก็รู้สึกแบบว่าเขาแม่งว้าวจริงๆเลยนะ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเขาต้องเดินทางไปแข่งขันในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นจากนั้นเขากลับมาและเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่นักเตะคนเดิมอีกเลยมันทำให้มีสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียที่ยื่นข้อเสนอมาขอซื้อตัวเขาที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านหรือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์แต่ทางลิเวอร์พูลก็ได้ตอบปฏิเสธกลับไป คำถามก็คือในตอนนี้คุณยังสามารถจะทำเงินได้แบบนั้นอีกหรือไม่หลังจากเวลามันผ่านล่วงเลยไปแล้วหนึ่งปีแต่เราก็ได้เห็นมาแล้วว่าท้ายที่สุดเขาก็ลงเอยด้วยกันอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อ ผมคิดว่าในตอนนี้เวอร์ชั่นของโมซาล่ามันดีกว่าในการแข่งขันฤดูกาลแรกที่เขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไปนะในปีนั้นเขาทำได้ สี่สิบเจ็ด ประตูใช่ไหมหากผมจำไม่ผิด แต่ผมคิดว่าณเวลานี้เขามีความครบเครื่องมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกเขาไม่ใช่แค่ตัวจบสกอร์แล้วนะแต่เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทางลิเวอร์พูลเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงมากที่สุดภายในทีมของเราในการแข่งขันซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากตัวของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเองหลังจากจนถึงปัจจุบันเขาเพิ่งจะสามารถส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้เพียงแค่หกลูกเท่านั้นจากการลงสนามไปมากถึงสามสิบหกนัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทีมของเราในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้แม้แต่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็ยังมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของเขาซึ่งเขามีการชี้ชัดลงไปเลยว่าไม่ใช่แค่เพียงการพลาดโอกาสในการทำประตูเท่านั้นแต่มันยังหมายรวมถึงทัศนคติในการเล่นของตัวนูนเยสเองที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีเอาเสียเลย อย่างไรก็ตามแม้จะเจอวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทั้งจากคนภายนอกและคนภายในสโมสรเราเอง แต่หนึ่งในคนที่ยังคงให้การสนับสนุนตัวของทางนูนเยสมาโดยตลอด นั่นก็คือทางหลุยส์ซัวเรสอดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเรา และในอีกฐานะหนึ่ง เขาก็ยังเป็นรุ่นพี่ของทางนูนเยสในทีมชาติอุรุกวัยอีกด้วย เมื่อเจ้าตัวมีการออกมาโพสต์ให้กำลังใจดาวเตะรุ่นน้องรายนี้เอาไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา โต้จบสกอร์นายจำเป็นต้องให้ความเชื่อมั่นในตัวของนายเองอยู่เสมอนะ และรวมไปถึงบรรดาคนที่ให้การสนับสนุนนายมาโดยตลอดด้วยซัวเรสโพสต์ ส่วนคนอื่นๆที่ไม่ได้ชื่นชอบในตัวนายก็ปล่อยให้พวกเขาเป็นเช่นนั้นต่อไป เพราะเราเองก็รู้ดีว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเช่นไร กอดกอดนะจงมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ ทั้งนี้จากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางซัวเรสตัวของทางนูนเยสเองก็มีการเข้ามาโพสต์ตอบกลับไปยังรุ่นพี่ของเขาด้วยข้อความสั้นๆแต่ได้ใจความว่า ขอบคุณที่คอยอยู่ตรงนั้นเสมอนะไอดอลของผมนูนเยสตอบ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูมุมมองของทางแกรี่ ลีนิเกอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกกันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลของเราทำผลงานฮอตฮิตติดลมบนอยู่ณเวลานี้หลังจากยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางและมีคะแนนทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลไกลลิบถึง สิบสาม แต้มเข้าให้แล้วขณะที่เราเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียงแค่ สิบ นัดเท่านั้นเรียกได้ว่าโอกาสการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะสดใสเสียเหลือเกิน นั่นยังไม่นับรวมผลการแข่งขันในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปแล้วรวมไปถึงในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพที่เราก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจะไปพบกับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลต่อไปตามลำดับ นั่นทำให้คำชื่นชมส่วนใหญ่ยิงตรงไปสู่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมของเราและรวมไปถึงบรรดานักเตะหลายต่อหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นทางไรอันกราเวนแบร์โดมินิกโซบอสไลมูฮัมเหม็ดซาลาโคดี้กักโปหลุยส์ดิอาสหรือแม้กระทั่งทางอเล็กซิสแมคอาริสเตอร์ อย่างไรก็ตามในมุมมองของทางลีนิเกอร์แล้วเขาก็เชื่อว่าส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทางลิเวอร์พูลทำผลงานได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ก็รวมไปถึงบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลังสนับสนุนการทำงานของคนที่อยู่เบื้องหน้านั่นเอง คุณจำเป็นจะต้องให้เครดิตอย่างมากกับบรรดานักกายภาพทีมแพทย์นักวิทยาศาสตร์การกีฬาและรวมไปถึงคนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในครั้งนี้ของทางลิเวอร์พูลนะนั่นแหละคือเบื้องหลังสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการแข่งขันปีนี้ได้ลีนิเกอร์กล่าว เราได้เห็นกันมาแล้วว่าลิเวอร์พูลอยู่ในการแข่งขันทุกรายการเลยนะจะเว้นก็เพียงแค่ในการแข่งขันศึก เอฟ เอ คัพที่พวกเขาเพิ่งจะตกรอบไปด้วยน้ำมือของทางพรีมัตเอาไกลย้อนกลับไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แต่จนกระทั่งถึงตอนนั้นพวกเขาแทบจะต้องลงเล่นสามวันในทุกๆสัปดาห์เลยนะมันยังมีการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคอยมาแทรกอีกด้วย แต่พวกเขากลับแทบจะไม่เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บใหญ่เลยใช่ไหมล่ะเท่าที่ผมพอนึกออกมันแทบจะไม่มีเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดานักเตะคนสำคัญของพวกเขาด้วยเหตุนี้คุณจึงจำเป็นต้องให้เครดิตกับทีมงานหลังบ้านของพวกเขาและคนที่คอยดูแลนักเตะเหล่านี้ให้มีสภาพความฟิตที่ดีเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา ผมคิดว่าบางทีนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่เราอธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงทิ้งห่างบนหัวตารางได้มากมายขนาดนั้นเพราะจากสิ่งที่เราได้เห็นกันทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บจนทำให้พวกเขาฟอร์มร่วงลงไปอย่างหนักอาร์เซนอลเองก็เสียแนวรุกไป สาม หรือ สี่ คนมันทำให้พวกเขาล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเลยนะและทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงบอกว่าคุณจำเป็นต้องให้เครดิตกับบรรดาทีมงานเบื้องหลังด้วยเพราะพวกเขาทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสุดยอดมากๆ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง เมื่อเขาเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนในการแข่งขันฤดูกาลนี้จนทำให้ใครหลายๆคนมีการชี้เป้าลงมาเลยว่านี่น่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้อย่างสบาย ทว่าล่าสุดทางเป๊ปลินเดอร์อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าอันที่จริงแล้วมันคือตัวของเขาเองนี่แหละที่ผลักดันจนทำให้ทางแบรดลีย์ได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเราอย่างเต็มตัวจนถึงขั้นที่ตัวของเขาต้องมีการต่อสู้กับทางเยอร์เก้นคล็อปเพื่อผลักดันนักเตะรายนี้ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำไป เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งณเวลานั้นตัวของทางแบรดลีย์เพิ่งจะมีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเราไปเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้น และทั้งหมดก็เกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลถ้วย ก่อนที่มันจะเป็นตัวของทางรินเดอร์เองที่มองเห็นถึงความสามารถที่แฝงอยู่ในตัวของนักเตะรายนี้และพยายามที่จะบอกคล็อปว่านี่แหละคือนักเตะที่เราควรจะดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เพื่อให้เป็น backup ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ต่อไป แต่ในตอนนั้นตัวของทางคล็อปเองก็มีการตัดสินใจที่จะปล่อยยืมตัวของทางแบรดลีย์ออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัวไปอยู่กับทางโบตันวันเดอร์เรอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นนั้นก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางรินเดอร์เป็นอย่างมากและทำให้พวกเขามีการประทะกันเล็กน้อยในหลายโอกาสเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วย ผมยังจำได้เลยนะว่าผมพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะผลักดันทางครอนอร์แบรดลีย์ให้ก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาเบอร์สองของเราต่อจากทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะลินเดอร์สกล่าว ผมพยายามเก็บเขาเอาไว้กับสโมสรเพราะผมมีความเชื่อมั่นว่าในช่วงเวลานั้นเขาเองพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเราแล้ว แต่สโมสรมีการตัดสินใจร่วมกันกับทางเยอร์เก้นคล็อปและปล่อยยืมตัวเขาออกไปซึ่งการตัดสินใจในครั้งนั้นมันก็สร้างความผิดหวังให้กับตัวผมเองเป็นอย่างมาก มันเป็นเรื่องที่พูดยากมากๆเลยนะแต่มันน่าจะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวเลยที่ตัวของผมเองมีการเผชิญหน้ากับทางเยอร์เกน บางทีแม้แต่ตัวของเขาเองก็อาจจะจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นไม่ได้แล้วแต่ตัวของผมนั้นจำมันได้แบบไม่มีลืมเลือนเลย เมื่อฟังบทสัมภาษณ์ของตัวเป๊ปลินเดอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็เกี่ยวข้องกับตัวเขาและรวมไปถึงทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าสโมสรของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมื่อทางคล็อปและทีมงานของเขามีการตัดสินใจวางมือจากการคุมทีมลิเวอร์พูลของเราออกไปซึ่งนั่นก็เป็นการเปิดทางให้กับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนเข้ามาสานงานต่อจนช่วยทีมของเราบินสูงอยู่ณเวลานี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามการอำลาตำแหน่งของทางคล็อปดังกล่าวข้างต้นนั้นเกิดขึ้นก่อนที่สัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงหนึ่งปีเต็มด้วยกันเพราะที่จริงแล้วเขามีสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก และมันก็นำมาซึ่งการอำลาสโมสรแบบยกพวงของทีมงานคนสำคัญของเขาไม่ว่าจะเป็นทางเป๊ปลินเดอร์ปีเตอร์คาเวียตวิกเตอร์มาทอสจอห์นแอชเทนเบิร์กแจ็คโรบินสันอันเดรสคอนเมเยอร์และรวมไปถึงทางอันเดรสรัมแบเกอร์อีกด้วย ล่าสุดตามการเปิดเผยของทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาเปิดเผยตัวเลขเลยว่าตัวของทางคล็อปและบรรดาทีมงานทั้งหมดของเขาได้รับเงินค่าชดเชยเพื่อเป็นเกียรติให้กับการยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดในครั้งนี้ที่ตัวเลขรวมกันทั้งสิ้น เก้าจุดหก ล้านปอนด์ซึ่งถูกเปิดเผยออกมาในตัวเลขงบประมาณในปีล่าสุดของทีมเรานั่นเอง ในๆก็มีการมาแตะในเรื่องงบประมาณของสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานตัวเลขในเชิงบัญชีของทางทีมเราในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เพิ่งจะมีการประกาศยืนยันตัวเลขอย่างเป็นทางการออกมาผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางสโมสรเรานั่นเอง เมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของตัวเลขด้านการเงินของทางสโมสรก็จะพบว่าในภาพรวมแล้วทีมของเรามีรายได้เพิ่มขึ้นมาจากฤดูกาลก่อนหน้าถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ทำให้รายได้รวมในการแข่งขันซีซั่นที่ผ่านมานั้นแตะอยู่ที่ตัวเลข หกร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ด้วยกันเมื่อเราแยกย่อยลงไปในเชิงของรายละเอียดก็จะพบว่ารายได้จากสื่อนั้นเราลดลงไปที่ สามสิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราไม่ได้ร่วมการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นเองทำให้เรามีรายได้ในส่วนนี้อยู่ที่ตัวเลข สองร้อยสี่ ล้านปอนด์ ส่วนรายได้จากแมตช์การแข่งขันนั้นเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบสอง ล้านปอนด์จากการที่เรามีการขยายสนามแอนฟิลด์ออกมาทำให้ตัวเลขมาอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยสอง ล้านปอนด์ รายได้ในเชิงพาณิชย์ของเราก็มีการบวกเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบหก ล้านปอนด์มาอยู่ที่ตัวเลข สามร้อยแปด ล้านปอนด์แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือรายจ่ายในการบริหารจัดการของเราก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญถึง สามสิบแปด ล้านปอนด์ทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ขึ้นมาแตะหลัก หกร้อย ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว แม้กระนั้นเมื่อเรามาดูภาพรวมทั้งหมดของรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นก็จะพบว่าทีมของเราขาดทุนสุทธิก่อนหักภาษีเป็นตัวเลขจำนวน ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมานั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ